สรุปราคาระบบและอุปกรณ์จากการไปเที่ยวงาน Architect ที่เมืองทองธานี วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มจากบ้านเก็บอุปกรณ์หรือ Tool Storage ขนาด สองจุดหนึ่งสี่ คูณ สองจุดหนึ่งสี่ เมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นบ้านเก็บอุปกรณ์ที่กันน้ำ ลิฟต์จำนวน สอง ชั้นอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท และนี่คือ Home Charging อี วี ติดตั้งที่บ้านยี่ห้อเดลต้า ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท โดยที่บ้านนั้นต้องมีไฟ สาม เฟสพร้อมนะจ๊ะ และนี่คือระบบรักษาความปลอดภัยของ ซีคอม เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท คุณจะได้รับ Control Panel Door Contact และ Smart Application ซึ่งราคานี้ยังไม่รวมกล้องรักษาความปลอดภัยนะคะ และสุดท้ายผลิตภัณฑ์เหล็กรีด ลอน หรือว่า Metal Sheet นะคะ ซึ่งบวกฉนวนเข้าไปด้วย ขายอยู่ที่ตารางเมตรละ สี่ร้อย บาท ซึ่งจะทำให้ช่วยซอฟเสียงเวลาที่เกิดฝนตก เสียงจะเบาลงเยอะเลย แล้วครั้งหน้าไปรีวิวที่ไหนมาดูกัน บ๊ายบาย